เอาเดี๋ยวว่าเฮ้ออัน อันพูเตอร์มาแล้วก็นอนก่อนเดี๋ยวว่า
เอาอันนี้น้อยนะละ
เอา
เพราะว่าผู้เติมมันไม่ได้ซื้อมา
อันสู่เจ้าหมดแล้วกูกับยานั่นแหละ
ไม่เอา
ผู้ชายอยู่ทางบน
จ้าอยู่ทางขวา
เอาไหมเอาโฮมาก่อน
นอนลงบอก
เออความ
นอนลง เออ นอนลง
ความปู่เธอเบา
Mình là Trang Lô. Và hôm nay thì chúng mình sẽ cùng tìm hiểu về một hoạt động cải thiện dinh dưỡng từ Ajinomoto.
บ้าน หลานปี หลานเมื่อยาเด้
บอก ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว
Chúng ta đang có mặt ở trường tiểu học Trưng Trắc. Đây là nơi đầu tiên mà Ajinomoto thực hiện dự án
เป็นเรื่องที่รัฐเรื่องนี้นะ
จะนอนไก่เดียวแท้
Trong độ tuổi đi học nên là Trang rất là quan tâm đến những bữa ăn dinh dưỡng cân bằng.
โอมลง ไป
Và thông qua những bữa học đường thì Ajinomoto đang hỗ trợ hầu hết các trường tiểu học bán trú trên toàn quốc
ได้ หลาน งาน ได้เด้อ
ยาข้าว แน่
để giáo dục kiến thức dinh dưỡng cho học sinh và cung cấp những cái thực
อย่าเผา อย่านอนไก่ เดียวไร
อ๋อ
đơn cân bằng về dinh dưỡng.
หอมหอมแก้มก้อนเถอะหอมแก้มก้อนนะ เอา
ผู้บ่าวหอมผู้สาว
เอาเพื่อหอมเพื่อก็ได้เอารถ
Đúng vậy, dự án đang cung cấp cho các trường phần mềm xây dựng thực đơn miễn phí.
เอ้ ย
ไม่ลาไม่ไหวเด้อ
จบยังจบยัง
จบละ
มีได้หอมขึ้นประสาท
หอมขึ้นนะแม่หอม
ได้ค่ะ
โอ้
ขึ้นเร็ว
ลุก
แน่
ๆอย่าเสียเปรียบนะ
เออเจ็บเจ็บ
โอเคครับ
พอใจละพอใจย้าละ
เอาไปโทรศัพท์นะโทรศัพท์เบอร์
ของเขาละ
บ่
โอ้